มาถึงแล้วนะฮะ กับตลาด
ซุค วากิฟ
ซุค วากิฟนะครับก็เขาบอกว่าตลาดนี้อายุร้อยปีเลยนะ
ครับ ใช่
นะเป็นตลาดเก่าแก่ที่บอกว่าได้รับการบูรณะ
ครับ
เมื่อประมาณปีสองพันหก
อ่า
นะครับ เพื่อรักษาความเป็นวัฒนธรรมของกาตาร์ไว้จะเห็นว่าตึกที่นี่ฮะก็คือเป็นตึกที่เป็นแบบตึกดั้งเดิมของกาตาร์จริงๆ
ใช่ครับ คือยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เพราะว่าน่าจะดูแลดีมากๆเลยนะครับพี่
ครับวันนี้นะฮะเราจะมาตะลุยที่ซุควากิฟกัน
ซุกวากิฟ ใช่ครับ
ถ้าใครชอบแนวชิคๆนะครับ
อ่า
คูลๆถ่ายรูปสวยๆ ลงเฟซนะ ลง Instagram นะผมว่าที่นี่เหมาะ
ใช่ครับ
เหมาะไหมเหมาะเลยนะ
และนี่ก็โอ้โหมันมีร้านอาหารการกินที่คนมาแบบ รับประทานอาหารกันตอนบ่ายๆนี่ก็ถือว่าสุดยอดเหมือนกันนะครับ
คือโหมียันบัลลังก์ดอร์นะเนี่ย How much for Asian ครับ eighty โอ้หลายพันอยู่นะในโซนนี้ก็จะเป็นฟุตบอลเยอะนะครับ เราจะเห็นว่าเป็นฟุตบอลเกือบทั้งนั้นเลยนะฮะ How much for small one?
This one uh, three fifty. This four you give discount, no problem.
หนูเจอบัวครับ ที่เปิดขวดเป็นรูปเอเชียนคัพครับ โอ้โห นี่ฮะ เราก็นะครับ
เมสซี่เมสซี่
ได้มาแล้วฮะถ้วยรางวัลเอเชียนคัพแบบหกสิบเรียวนะฮะ ก็ยังราคาสูงอยู่แต่ว่าเขาก็ลดให้จากเจ็ดสิบห้านั่นแหละ No Thailand โอเค คือมีทุกชาติ ปาเลสไตน์ปาเลสไตน์ซาอุอะไรมีหมด อินโดนีเซียไม่มีไทย โอ้โห ได้ยัง อย่าลืมนะครับ ใครที่มากาตาร์ก็
ครับ
อย่าพลาดนะครับ
อ่า
มาเที่ยวที่ตลาดแห่งนี้ครับ
ครับ
นะฮะ เพราะว่าตลาดแห่งนี้ก็ถือว่า
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่างได้กลิ่นอายของความเป็นกาตาร์อย่างแท้จริงนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราต้องไปฟุตบอลไทยซ้อมแล้วนะครับ
ใช่
ไปดูนักเตะกันหน่อยว่าวันนี้ขวัญและกำลังใจเป็นยังไง
ครับ
นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ตลาดแห่งนี้อย่าลืมนะฮะตลาดซุก
วากิฟ Thank you โอ้เด็ก
กว่าจะได้กิน
กว่าจะได้กินนะครับ กว่าจะได้กิน